จากเรื่องเล่านอกพงศาวดารที่เชื่อว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จไปเมืองนครศรีธรรมราชอย่างลับๆมีเหตุมาจากหนี้หกหมื่นตำลึง แต่ก็มีหลักฐานรวมถึงจดหมายเหตุร่วมสมัยกรุงธนบุรีอีกหลายฉบับ ที่ทำให้เชื่อได้ว่าเรื่องหนี้อาจไม่มีอยู่จริง อะไรคือข้อพิรุธ อี พี นี้เราจะมาแกะรอยหนี้ หกหมื่น ตำลึงของพระเจ้ากรุงธนบุรีไปพร้อมๆกัน
ผมคงไม่ได้ไปวิเคราะห์ลึกนะ แต่ผมใช้หลักฐานดีกว่า ผมใช้หลักฐานที่พอที่จะหาได้ทั้งหมดตอนนี้ ถ้ากรณีแม่ชีบอกว่าพระเจ้าตากพี่ชายท่านปลอมลายมือท่าน เพราะเพราะในหนังสือบอกว่าพระปรมาภิไธยก็น่าจะเป็นลายเซ็นละ ฮ่องเต้จีนก็ให้เงินกู้มา คือจริงๆถ้าถ้านับในสมัยพระเจ้าตากในยุคนั้นมาจนถึงสมัยรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่แล้วกัน พระเจ้าอยู่หัวเวลาส่งหนังสือไปต่างแดนเนี่ย เขาไม่ได้เขียนหนังสือเอง เขาจะมีอารักษ์ ใช่ไหมแล้วอารักษ์อารักษ์พระเจ้าตากเนี่ยผมเห็นลายมือบ่อยเห็นจนจนเริ่มคุ้นแล้วจะมีชื่อทองคำเนี่ยเขียนบ่อย แล้วก็จะมีพวกนายบุญจันทร์นายเชษฐ์นายอะไรพวกนี้นะคือเป็นอารักษ์ที่คอยเขียนหนังสือราชการให้แล้วเขียนสวยด้วยอ่านอ่านออกการใช้ลายเซ็นยังไม่มีกรมพระยาดำรงเคยมีพระนิพนธ์ไว้เรื่องนี้ว่าลายเซ็นครั้งแรกในสยามเนี่ย คนที่ใช้ครั้งแรกก็คือรัชกาลที่สี่ตอนสมัยยังยังไม่ขึ้นครองราชย์ เนื่องจากท่านเริ่มติดต่อกับต่างประเทศได้รับอิทธิพลมาจากเมืองนอก ท่านเซ็นคำว่าฟ้าใหญ่ F A Y A I ก่อนหน้านั้นไปเนี่ยเขาใช้ตาสแตมป์ที่ผมบอกว่าพระเจ้าตากขอตาโลโตเนี่ยแหละ ท่านไม่ได้ใช้ลายเซ็นแล้วครับนั้นนั้นเรื่องเรื่องเรื่องที่แม่ชีพูดก็ไม่ใช่เรื่องจริงละ นะครับเรื่องเรื่องเรื่องปลอมปลอมลายมือเพื่อไปกู้เงินเนี่ย ต่อมาเนี่ยจดหมายของบาทหลวงฝรั่งเศสในประชุมพงศาวดารภาคสามเก้าเขาเขียนเลยว่าตอนแรกอ่ะตอนตอนแรกเริ่มกรุงธนบุรีอ่ะโอ้โหอัตคัดมากแต่ปลายอะดี เหมือนพระเจ้าตากท่านฟื้นฟูขึ้นมาละเริ่มดีละ แล้วก็ในชิงสือลู่จดหมายเหตุราชวงศ์ชิงอ่ะอันนี้คือต้นตอของปัญหาเลยนะที่เขาอ้างว่าไปกู้เงินจีนอ่ะ คือเราไล่ทั้งเล่มแล้วไม่มีการกู้เงินถึงพระเจ้าตากเลยแล้วตอนแรกเนี่ยเขาตำหนิมาด้วยซ้ำหาว่าพระเจ้าตากเป็นพวกฉวยโอกาสขึ้นมาเป็นใหญ่ทำไมไม่ใช่เชื้อสายอยุธยาเลยแล้วก็ตั้งตัวเป็นเป็นเป็นใหญ่เอง เขาเขาเขาตำหนิมาอย่างรุนแรงแล้วเขาจะให้กู้เงินมาได้ยังไง อีกทั้งพระเจ้าตากเองก็ไม่ได้ไม่ได้ขอเงินกู้ ท่านขอตราโลโต ขอตราประทับกับขอสั่งซื้อสินค้าบางอย่างจีนขายให้ นะฮะแต่บางอย่างเช่นขอซื้อทองแดง คือทางเราชอบขอซื้อทองแดงรอหนึ่งก็ขอซื้อทองแดงแต่จีนไม่เคยขายให้เลย พระเจ้าตากขอซื้อปืนเขาเรียกปืนชงจือหรือปืนเป่าจือผมผมมาแปลกันน่าจะเป็นปืนใหญ่หามแล่นปืนใหญ่ ขนาดย่อมย่อมอ่ะแล้วมันมีแกนสองข้าง ทหารสองคนต้องถือซ้ายขวาแล้ววิ่งเอาไอ้คนยิงก็อยู่ตรงกลาง คือมันจะเร็วกว่าไอ้พวกรางเกวียนอ่ะ ปืนใหญ่รางเกวียนมันจะช้ากว่า ทีนี้ ก็ก็ไม่พบว่าการกู้เงินแล้วอีกอีกอีกทั้งในชิงสือลู่ยังบอกว่ารัชกาลที่หนึ่งอ่ะ ทรงมีพระราชสารไปแจ้งว่า แผ่นดินกรุงธนบุรีเนี่ยสิ้นสุดแล้วพระบิดาประชวรและสวรรคต คือตัวเองเป็นลูกพระเจ้าตากก็เลยมาเจริญสัมพันธไมตรีต่อนั้นถ้าถ้าจะเตรียมกันว่าพระเจ้าตากสิ้นแล้วแล้วเพื่อให้ หนี้ศูนย์เนี่ยแล้วไปบอกตัวเองเป็นลูกทำไมอ่ะก็ก็ต้องมารับภาระหนี้ต่อ สู้สู้ก็เป็นอะไรไปเลยเพราะจริงๆท่านอายุห่างกันสองปีแต่จีนก็ไม่รู้ไงสมัยก่อนมันเช็คกันลำบากใช่ไหมฮะ มันชัดเจนตรงนี้ว่ามันมีหลักฐานรองรองรับว่ารัชกาลที่หนึ่งทรงใช้แส้ตามพระเจ้าตากเลย อยู่ในถ้าชัดเจนคือเหรียญกระสาบสมัยรัชกาลที่สี่ของ เอ่อหกสิบพรรษาอายุอายุพระชนมายุหกสิบพรรษา ชื่อเหรียญแต้เม้งทงป้อ มีคำว่าแต้อยู่ อันนี้ก็คือเป็นหลักฐานของจีนแล้วก็ยังมีเรื่องของ อันเนี้ยเป็นหลักฐานหลายชิ้นที่สื่อถึงพระอุปนิสัยพระเจ้าตากก็คือตอนมันอยู่ในพระราชสารที่ส่งไปลาว พระเจ้าตากมีขอซื้อมา หลายร้อยตัวเลย
ครับ
แล้วก็บอกว่า ให้ให้ทางนู้นน่ะทดลองเงินก่อนนะแล้วทางนี้จะส่งเงินไปให้จะไม่ให้ขาดเกินเลย แล้วก็ตอนสั่งซื้อปืนจากฟรานซิสไลท์พ่อค้าชาวอังกฤษก็บอกว่าขอซื้อปืนเท่านั้นเท่านี้ซื้อเยอะเลยเป็นพันเป็นหมื่นกระบอกให้ คำนวณมาแล้วก็ให้แลกเป็นเป็นของคือสมัยก่อนมันระบบบาร์เตอร์ยังใช้กันเยอะอยู่ก็แลกเป็นของพื้นเมืองเราไปเป็นพวกดีบุกเพราะทางใต้ดีบุกเราเยอะ ใช่ไหมอย่าให้ค้างเกินอย่าให้ขาดเกินกัน แล้วก็ตอนตั้งเจ้านครอ่ะ ตอนตั้งเจ้านครในในประชุมพงศ์ภาคสองที่บอกว่าอยากให้ไปอ่านกันนะ ท่านบอกเลยว่า ให้จัดซื้ออาวุธปืนให้มากนะ แล้วก็ ให้ไปยืมเงินเศรษฐีทางใต้ก่อน เพราะถ้าส่งเงินทางทางนี้ไปมันช้า ให้ไปยืมเงินก่อนแล้วเท่าไหร่ มาบอกทางนี้จะส่งไปอย่าให้เป็นหนี้เขา คือพระอุปนิสัยคือไม่ให้เป็นหนี้กัน ยังมีเรื่องของโครงยอพระเกียรติ โครงยอพระเกียรติเนี้ยเป็นเอกสารที่พวกผมใช้บ่อยมากเลย คือคนแต่งคือชื่อนายสวนมหาดเล็กแต่งปีสองสามหนึ่งสี่ก็คือช่วงต้นของกรุงธนบุรี กรุงธนบุรี set up ประมาณสองสามหนึ่งศูนย์ สองสามหนึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะอันนี้คือสองสามหนึ่งสี่ประมาณ สามสี่ ปีแรกของของธนบุรี ในสวนแต่งโอ้โหแบบอธิบายเรื่องราวในเมืองเต็มไปหมดเลย ทีนี้มันมีอันนึงน่าสนใจคือเขาใช้ว่าร้อยสี่บุรีสถาพรแห่ผมผมแปลนะว่า สมัยสี่ปีแรกพระเจ้าตากน่าจะมีเมืองในการปกครองร้อยสี่เมืองละ เราเราไม่นับเป็นจังหวัดนะ คือสมัยนั้นนะอาจจะว่าสมมติว่า จังหวัดปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะคือ สามสี่เมืองในยุคนั้นเลยเพราะเขานับเป็นเมืองเล็กเมืองน้อยนะฮะการมีเมืองอยู่ในสังกัดเยอะเนี่ยมันหมายถึงเงินทองนะ มันหมายถึง ไพร่พลเพราะเรียกไพร่ได้เลยให้มาขุดคลองให้มาทำการรบให้มาทำงานแรงงานไพร่แรงงานพวกนี้ นะฮะแล้วก็เรื่องของสวยเรื่องของข้าวเรื่องของดีบุกต้องส่งมา เรื่องของสินค้าต้องส่งมานะฮะแล้วก็ ในโครงยอพระเกียรติมันจะมีอันคือเขาเขียนว่าพระคลังทวาทัศน์ท่วนโภคีสมบัติเหมยมามีมากพร้อมคืออุดมสมบูรณ์มาก แต่โอเคนะอันนี้อาจจะหมายถึงอาจจะเป็นการยอก็ได้อ่ะไม่เป็นไร ต่อมายังมีเอกสารอีกก็คือ จดหมายการกฎหมายการจัดซื้อช้าง พระเจ้าตากอ่ะอันนี้คือสมัยปลายๆแล้วนะท่านให้จัดซื้อช้าง ตอนแรกเราเข้าใจว่าช้างที่ supply ให้กับพระนครน่าจะเป็นแถวนครนายกนะแต่อันเนี้ย มันเป็นกลุ่มทางตะวันตกหมดเลย สิงห์บุรีพรหมบุรีอินบุรีพวกนี้นะ สุพรรณบุรีใครบอกว่าสุพรรณล้างสมัยกรุงธนบุรีมันเคยมีคนเขียนบทความนี้โอ้โหเขาเขายังมีคนอยู่แล้วก็มีการให้จัดช้างด้วย ช้างพวกนี้เอามาเนี่ยพระเจ้าตากเขียนในในกฎหมายเลยว่าให้เอากฎหมายเก่ามาดู ราคาย่อมไป ให้ปรับราคาใหม่คือถ้าเป็นคนซื้อนะ ซื้อเพื่อไปขายต่างแดน ซื้อใช้เองด้วยซื้อขายต่างแดนด้วย ท่านควรจะกดราคาไหมถ้าท่านไม่มีตังค์ แต่ท่านปรับราคาให้แพงขึ้น อันนี้มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างว่าท่านไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นเป็นเป็นหนี้นะแล้วก็ยังมี อาชีพขุดสมบัติสมัยอยุธยาตอนกรุงแตก ชาวบ้านก็ เอาทรัพย์สมบัติไปขุดฝังดินนะเพราะว่าพม่ามาลุกรานแล้วทีนี้พอพม่าออกไปแล้วอ่ะ ก็ บางทีเจ้าทรัพย์ก็ตาย บางทีเจ้าทรัพย์ก็ ไม่ได้กลับมา บางทีเจ้าทรัพย์ก็จำหลุมตัวเองไม่ได้ มันก็มั่วขุดกันเละเทะเลย เจ้าตากก็เลยให้ เจ้าเมืองอยุธยาเนี่ยนะฮะไปคุม ไปคุมแล้วก็ใครจะขุดต้องขอเหมือนขอสัมปทาน ขุดได้ก็ต้องแบ่งเงินเข้ามา มันก็มีการขุดสมบัติขึ้นมามันก็มีเงินเข้า เข้าคลังใช่ไหมฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ที่ผมใช้งานเขาบ่อยนะคือดรเคอร์นิกคนนี้เป็นคนเยอรมัน ที่เข้ามาสำรวจพืชพันธุ์ในสมัย ธนบุรี เขาก็บอกว่าเออเนี่ยพระราชวังของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยสร้างด้วยไม้มุงหลังคาแบบไม่เป็นระเบียบแล้วมีตำหนักแพอยู่ด้วยซึ่งอันนี้มันตรงกับข้อเท็จจริงเขาก็บันทึกทุกอย่างเลย รวมถึง เขาบอกว่า พระเจ้าตากเนี่ย ทรงมีความเป็นพ่อค้าสูงมาก โปรดการค้าขาย
เอกสารของดรเคอร์นิกทำให้เราเห็นภาพการค้าในยุคของพระเจ้ากรุงธนบุรีมีสินค้าที่ดีที่สุดสำหรับการค้าขายได้แก่ผ้าลินินทุกชนิดผ้าไหมจากสุราษฎร์วัสดุที่ปักด้วยทองผ้าไหมจากเบงกอล กรุงธนบุรีเป็นศูนย์กลางทางการค้าในสมัยนั้นมีสินค้าจากจีนมากมายหลายชนิดและดำเนินการโดยชาวจีนที่อาศัยอยู่ในพระนคร แม้พระเจ้ากรุงธนบุรีจะสนับสนุนการค้านี้แต่การปล่อยให้ชาวจีนค้าขายเสรีโดยไม่มีการควบคุมอาจกลายเป็นปัญหาได้ และไม่เป็นผลดีต่อการพัฒนาพระนครในระยะยาว พระองค์จึงดำเนินนโยบายผูกขาดเป็นผู้ซื้อสินค้าทั้งหมดจากพ่อค้าต่างชาติด้วยพระองค์เองส่งซื้อสินค้าในราคาต่ำและขายต่อให้กับพ่อค้าในเมืองในอัตราดอกเบี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเอกสารของดรเคอร์นิกยังได้สะท้อนให้เราเห็นว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงโปรดการค้าเป็นอย่างมากและมีพระปรีชาสามารถในการบริหารจัดการเศรษฐกิจและการเงินเป็นอย่างดี ทำให้ข้อสันนิษฐานที่บอกว่าพระเจ้ากรุงธนบุรียากจนและเป็นหนี้ดูไม่มีมูลความจริง
ไม่ต่างกันนะครับเพราะจริงๆแล้วมันก็มีอยู่สามสี่ประเด็นนะที่อย่างที่คุณสุชาติว่าเป็นที่ผมมองก็คือเรื่องตั้งพระเจ้านครเป็นเจ้าประเทศราชอันนี้ก็เห็นชัดอยู่แล้วในเรื่องของเอกสารที่ที่มีระบุไว้นะครับอันที่สองก็คือเป็นเรื่อง ประเทศราชที่พระองค์ดูแลอยู่เพราะจริงๆพวกเอ่อลาวเขมรอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นประเทศราชส่งเครื่องราชบรรณาการอยู่
อืม
เขาต้อง
อืม
อ่ะ
ส่งเครื่องราชแล้วตอนตั้งตอนตั้งเนี่ยตอนตั้งนะ
ใช่ ครับ
ตอนตั้งเจ้าเมือง
อืม
เขาจะมีเขียนเลยว่าเจ้าเมือง
อืม
ชั้นเอกเนี่ยต้องเสียเงินให้พระเจ้าแผ่นดินเท่าไหร่
ครับ
ทางเหนือก็ต้องส่ง
คือคือพวกนี้มันเหมือนซื้อสัมปทานอ่ะ
อ่าทางเหนือก็ต้องส่ง
คือคือคือเจ้าเมืองเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยนี้ที่กินเงินเดือน
ครับ ครับ
ทางการใช้ส่วนกลาง
อ่าอ่าอ่า
อืม
แต่ในอดีตเนี่ยเจ้าเมืองเนี่ยจะต้องจ่ายเงินให้กับพระเจ้าอยู่หัว
อ่า
แล้วตัวเองก็หากินในในเมืองตัวเอง
ครับ ครับ
นั้นถ้าเมืองเอกอย่างเมืองพิษณุโลก
อ่า
หรือถ้าเป็นอย่างเมืองของ นครสมัยนั้นนะเมืองเอกจะมีสองเมือง
อืมอืม อืมอืม
พิษณุโลกกับนคร
อืมอืม
ค่าตั้งสิบช่าง
อืมอืม
เจ้าเมืองนะแล้วก็จะมีพวกขุนนางลงมาอีกนะ
อืมอืม อืมอืม
กรมการเมืองจะมีเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะมีเขียนลงมาแล้วก็ถ้าเป็นเมืองโทเมืองตรีลงมาเนี่ยมันก็จะลดหลั่นลงมาแต่ถ้าเป็นประเทศสลาดอย่างนครเนี่ยสามสิบช่างเลยนะ
ครับ ครับ อืม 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 ครับอืม
ถือว่าสามสิบช่างนี่ถือว่าเยอะนะแต่ว่าพระเจ้าตากทำไงรู้ป่ะ
ครับ อ่า
ตอนตั้งเจ้านครอ่ะท่านก็บอกว่ามันจะมีค่าตั้งเท่านี้ค่าตราเท่านี้ใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็มีค่าพวกเจ้าหน้าที่พนักงานอ่ะเจ้าพนักงานที่แบบแห่อะไรไปจะมีเป็นเบี้ยเลี้ยงแต่ละคนเท่าไหร่อ่ะแต่นี้เจ้าพนักงานเขามากราบทูลพระเจ้าตากบอกว่าในส่วนของพวกเขาอ่ะเขาขอลดให้เจ้านครครึ่งหนึ่ง
อ่า อืม
คือคืออันนี้สะท้อนว่าเจ้านครน่าจะเป็นที่รักของ
อ่า
ขุนนางด้วย
อืม
ขอลดให้ครึ่งหนึ่งแต่พระเจ้าตากบอกว่า อย่าทำอย่างนั้น
อืมอืม
มันเสียพระเกียรติเจ้านครมากเลย
อ่า
มันจะทำให้ผิดธรรมเนียม
อืมอืม
ให้เก็บเท่าเดิม
อืม
แต่พระเจ้าตากอ่ะแกเอาเงินแกสามสิบช่างอ่ะให้เจ้านคร
ใช่ ครับ อ่า
แล้วเพื่อเจ้านครจะจ่ายแกมา
ใช่อืมอืมอืม
อัดยายขนมยาย
ครับอืมอืม
นั้นแกแกมีอย่างเงี้ยแกมีตังค์ไหมอ่ะ
ใช่ใช่
เจ้าตากแกก็มีตังค์เจ้านครต่างหากที่ไม่มีสตางค์
ครับ เพราะจริงๆเรื่องที่คุณสุชาติพูดไปก็ครอบคลุมเกือบทั้งหมดแล้วเรื่องของพระแก้วรับพระแก้วมรกตอีกนะฮะ
ที่แห่โหยิ่งใหญ่มาก
อ่าใช่ยิ่งใหญ่มากใช่
ถ้าไม่มีเงินทำคือคุณคุณกำลังจะโดนยึดบ้านอยู่อ่ะแล้วคุณจะมีหน้าไปปาร์ตี้กันเหรอแบบหืม
เออ อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันมันไม่ใช่อ่ะ
สุดท้ายสุดท้ายก็คือเรื่องของจิ้มกล้องอะจิ้มกล้องไม่ได้จิ้มแค่ครั้งเดียวนะจิ้มหลายครั้งนะจนครั้งสุดท้ายนี่เยอะที่สุดอ่านั่นแหละก็มีบันทึกอะไรเป็นเรื่องเป็นราวชัดเจนครับ
ใช่ครับ ส่งส่งเครื่องราชบรรณาการไปก็ไม่ไม่ไม่น้อย
ครับอืม
เมื่อหลักฐานตามพงศาวดารและจดหมายเหตุต่างชาติต่างระบุเป็นแนวทางเดียวกันว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเป็นพ่อค้าที่มีฐานะดี และเหตุใดจึงถูกกล่าวหาว่ายากจนและเป็นหนี้จนต้องเสด็จไปเมืองนครศรีธรรมราช อี พี หน้าเราจะมาติดตามเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีกันต่อ